วันนี้ก็ เป็นอีกวันที่เราตื่นเช้ามาปั่นจักรยานนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ ประมาณ 15 องศา ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นผาสิงห์นะครับก็เป็นภูเขาลูกหนึ่ง ใกล้ๆเมืองของจังหวัดอุดรธานี ใครมีโอกาสก็ มาลองได้ครับ
ตอนนี้ผมกำลังค่อยๆไต่ขึ้นไปบนยอดผาสิงห์นะครับ ภูเขาลูกนี้ไม่ได้ชันมากแล้วก็ไม่ได้ไกลมาก มีช่วงให้พักพอสมควร เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่มือเก่า ใครมีโอกาสก็อย่าพลาดนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนข้างบนกันครับ ผมทำเซตตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Recovery ครับ ก็เลยไม่ได้ตามขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนบนยอดกันครับ
ตอนนี้ผมก็ปั่นมาเจอเพื่อนๆบนยอดภูเขาแล้วนะครับ เราจอดพักกันแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ก็มีน้องหมามาขอกินขนมกับพวกเราด้วย หลังพักเสร็จเราก็ไหลลงเขากันสบายๆครับ ตอนนี้ระยะทางรวมก็ประมาณ 60 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงนิดๆ ต่อจากนี้ก็จะเข้าเมืองกันแล้วครับ แล้วก็คงไปจบที่ร้านกาแฟ ขากลับคุณแชมป์ภูริวัฒน์ก็มีเซตโซน 2 โซน 3 ผมก็ดาบจี้สบายยาวๆกลับบ้านกันครับ ขากลับอากาศก็ยังเย็นๆไม่ได้ร้อนมากนะครับ แต่รู้สึกว่าแดดแรงมากเลย ช่วงนี้สู้แดดไม่ไหว ขอหลบหนีแดดไปก่อน วันนี้ผมปั่นเซตโซนสูง เป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าพักค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยขอแยกกับเพื่อนๆมาทางลัดก่อน เพื่อจะได้มีเวลาพัก แล้วก็ไปนัดเจอกันที่จุดนัดพบครับ
ตอนนี้เราก็มาจอดรอเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ผมแยกมาทำเซตมันยกแล้วก็พัก ยกแล้วก็พัก ก็เลยตามกลุ่มไม่ได้ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาแล้วก็ไปร้านกาแฟกันต่อครับ
หลังจากเจอเพื่อนๆ ทุกคนทำเซตของตัวเองจบหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว เราก็มุ่งหน้าเข้าเมืองไปร้านกาแฟกันต่อครับ